603เลขออก603
บ้า
เออ
กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอ.น๊อตตี้นายกสมาคมคนนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยครับ วันนี้วันที่ 19 เดือนกุมภานะครับ เมื่อวานนี้คงทราบกันดีลาวเม็ดเดียวตรงๆ 0880 ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้มาอัดคลิป เพราะว่าจะได้ไปธุระนะครับ ลาวเมื่อวานนี้เม็ดเดียว 8008 ตัวเดียวเจาะเน้นๆนะครับฮานอยวันนี้จะมีตัวพิเศษกันนิดหน่อยนะครับ เม็ดเดียวเลยนะครับเมื่อวาน 8008 รัฐบาลไทยก็ 3 ตัว ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แม่นไหม เม็ดเดียวเลยลาวนะครับ 0880 TikTok โดนแบน พรุ่งนี้จะกลับมาโพสต์ได้นะครับ ใครที่ติดตาม TikTok อยู่วันนี้ก็ดูใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็เป็นไงเมื่อวานใครรวยบ้างคอมเมนต์หน่อยครับ คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อย ได้ข่าวว่าเฮงกันหลายคนอยู่นะเมื่อคืนเนี่ย รัฐบาลไทยผมก็บอกไปแล้วนะ เนาะ ผมก็เลยว่างวดนี้ถูกแน่นอนนะครับ
อีกอย่างหนึ่งถ้าผนังที่เขาสกินลายอ่ะ
งวดนี้ถูกแน่นอนนะครับ เมื่อวานนี้ของจริงมากเลยลาวเต็มๆเลยนะครับ เจ้าพ่อลาวมันเข้ามาทุกงวดแหละ 7 งวดแล้วมั้งลาว เอาแค่ลาวนะไม่รวมฮานอย เข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวดลาวช่วงนี้
เหมือนกับเอาสีโปะ
รัฐบาลงวดหน้าเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อคืน ใครหาลอตเตอรี่ได้ด่วนเลยนะครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจมากเลย6โดยเฉพาะ62กับ66 62 66 92มันต้องกันกลับหัวด้วย ผมว่ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ62 62กับ66เนาะมาแน่นอนอาจจะมา66หรือ62ก็ได้ถ้าไม่อั้นนะ แต่ลาวเมื่อคืนนี่ผมเข้าน้ำเกลือดูรอยแผลอยู่ เจาะ80เน้นๆใครถูกบ้างครับคอมเมนต์ให้หน่อยคอมเมนต์ให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยนะครับวันนี้อาจารย์มีธุระอยู่นะอาจารย์รีบมาอัดคลิป เสร็จผมก็จะต้อง เดินทางต่อ ขึ้นเขานะครับ อาการป่วยก็ยังไม่หายขึ้นเขาไป100 กว่าโล กลับมาถึงบ้านอีกทีเที่ยงคืนต้องขออภัย พี่น้องที่บูชาวัตถุมงคลมา วันนี้ไม่ทันนะครับไม่สามารถดึงเข้ากลุ่มได้ทัน
ผมไปติดฉากไป
นะครับ
ให้เขาไล่ฉาก
วันนี้ดึงเข้ากลุ่มไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วย
งามอยู่แต่ว่าโดนๆถึงเขตนี่ก็
นะครับ เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ตอบไม่ทันนะครับเนี่ยลายค้างเต็มเลยนะครับขออภัยด้วยเด้อ พี่น้องที่บูชาวัตถุมงคลไปไม่ต้อง กลัวไม่ได้นะได้ทุกคนแต่ว่า วันนี้ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าอาจารย์ติดธุระจนถึงเที่ยงคืนอาจารย์จะให้แอดมินรับเรื่องไว้ ส่วนเข้าห้องเดี๋ยวผมไปดึงเข้าห้องเองคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมไปดึงเข้าห้องเองคนเดียวนะครับแต่ว่าแอดมินจะรับเรื่องไว้ให้ <coughs> นะแอดมินก็นอนอยู่นะตอนนี้ ค้างเยอะเลยนะครับสต็อกสินค้าเรา วัตถุมงคลเราตอนนี้ใครอยากเข้าห้อง VIP คือให้บูชาองค์พญาเล็บคุดอันนี้เดี๋ยว ต้นเดือนหน้าจะเริ่ม ให้บูชานะครับ กำไรพญานาค ปลดหนี้
ดีแล้วเขาก็เอาไว้แต่ มันยังบ่ทัน
พญาเล็บคุด399 บาทใครอยากบูชาพิมพ์คำว่าบูชามาหรือว่าพิมพ์คำว่าอยาก เข้ากลุ่มพิมพ์ว่ากลุ่มมาก็ได้เดี๋ยวจะทักเพจจะทักแชทไปหาโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เดี๋ยวจะปักหมุด ID ลิงก์ไลน์ไปด้วยใน YouTube ก็จะปักหมุดไว้บนสุดเลยคลิกเข้าไปหรือแอด ID มานะครับ ก็โอนเงินพิมพ์เอานะที่อยู่พิมพ์มาเลยใส่เบอร์โทรชัดเจนไม่ต้องแคปมาพิมพ์มารอนะครับ แต่วันนี้ขอบอกเลยว่าข้ามวันแน่นอนผมตอบไม่ทันนะครับ เพจจริงจะไม่ปักหมุดเว็บพนันจะไม่ปักหมุดให้ไปซื้อหวยเพจจริงจะ ต้องเป็นบัญชีบจก. นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ป กสิกรนะบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับต้องดูด้วย เลขบัญชีก็ต้องดูด้วยว่าใช่ไหม นะครับเลขบัญชีต้องดูด้วยว่าใช่ไหม นะครับ
เขาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ครับคุณพ่อ โอเคครับ แม่นครับผม คุยเราในบัญชีให้
นะครับเลขบัญชีออนอตเนี่ยต้องดูด้วยนะครับของจริงมันจะเป็นบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปครับเดี๋ยวน้ำปลอดภัยครับพี่ครับ เรื่องอัดคลิปผมก็ได้ นะครับ 074 153 5572 นะครับ 074 153 5572 นี่คือเลขบัญชีออนอตตี้นะครับบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ วันนี้ก็จะให้แนวทางฮานอยกันเลยนะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมาแชร์กันหรือยัง แชร์ให้หน่อยคนละ2แชร์มีน้ำใจหน่อยครับผมให้ฟรีลูกศิษย์แชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้มาดูคลิปนี้ เพจนี้ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับที่พูดมาสมมุติทั้งหมด นะแชร์ให้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเพจใหม่คนดูเราน้อยแต่หวยเราแม่น ทำไมอาจารย์อื่นคนดูตั้งเยอะ อาจารย์น็อตแม่นทำไมไม่มีคนดู เพจผมใหม่เพราะเพจเก่าผมโดนแบนโอเค TikTok โดนไป2 วัน <laughs> กำลังแกดัง อ่ะ ฮานอยฮอยยะวันนี้นะครับ ฮะ เปิด2เลยวะ นะเดี๋ยวเปิด2เลยเอากันนะ ครับอ่ะฮานอยฮอยยะวันนี้นะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมาเลยพอดี TikTok โดนแบนนะครับ TikTok หลักโดนแบน ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครไม่แชร์นี่ไม่ได้นะก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับอ่ะวันนี้ฟันศูนย์รูดศูนย์ครับวันนี้ฟันศูนย์รูดศูนย์นะครับ09 08 02 04 03แล้วก็06ครับ เอาอีกครั้งฟังอีกครั้ง09 08ขี่ไปน้ำมันบ่ป่ะ02 04 03แล้วก็06ครับ3ตัว092 094 098นะครับ092 094 098นะครับตัด92 94 98เล่นด้วยรูด0เม็ดเดียว9009แต่วันนี้ให้เลขพิเศษไป2ตัวคือ26กับ66ถ้าใครทุนน้อย วัดใจ2666ดูก็ได้นะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีจงเป็นเศรษฐีห่างไกลโรคร้ายโควิด-19 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออนอตตี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆนะเป็นเศรษฐีทุกคนนะครับกดแชร์ให้ด้วยเด้ออาจารย์ไปแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับการรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับการรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกันวิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอนแต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200 ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160นี่คือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบเน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ
ผู้สันทาต่อพุทธองค์ พอผู้ทรง พอผู้ที่คนไทย พระโคดม ทนอ พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แทนอ ให้องค์พ่อหับหูสิโบสาพ่อสุยาม แทนอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำห้องลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายเด ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทยเดองค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นหางไม่ดู สิบคนโซสาวคนโซมีปั่นต่อโมจะเล่น แค่นอ
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันจิจจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันจิจจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความ
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกไดฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ